ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บริษัท NIFCO นะครับ NIFCO ไทยแลนด์นะครับ ที่พนัสนิคมนะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ขนาด 24 20คูณ42 นะครับ คือต้องบอก background ก่อนพื้นเดิมเป็นพื้นปูนนะครับ อันนี้ทางบริษัทเองเนี่ย ก็ได้ออกแบบระบบระบายน้ำนะครับ ให้กับลูกค้าโดยใช้เป็นชั้นหินนะครับ เพราะหญ้าเทียมระบายน้ำใต้ดิน เพราะว่าถ้าเราปู บนปูนเลยเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องเม็ดยางลอยออกด้านข้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราออกแบบเป็นชั้นหินแล้วก็ทำคันหินนะครับ ล้อมรอบเหมือนเดิม แต่เราจะมีรูระบายน้ำนะครับ ทุก 50 เซนต้องบอกเจาะรูระบายน้ำทุก 50 เซนนะครับ อันนี้เพื่อให้น้ำระบายออกไปนะครับ ให้ flow นะครับผมฮะ ตอนนี้ขั้นตอนก็อยู่ในเรื่องของการขุดหลุมเสาไฟนะครับ ตีผังเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาขุดหลุมเสาไฟนะครับ เพราะเสาจะเข้าอีกวัน 2 วันนี้นะครับ แล้วก็จะปักเสาก่อนนะครับ อย่างแรก นะครับ ปักเสาช่วงนี้ก็ดำเนินการอยู่นะครับ อยู่ในขั้นตอนดำเนินการขุดหลุมทั้งหมด 10 ต้นเองนะครับฮะ ก็ต้องบอกว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกบริษัททีมเทิร์ฟสปอร์ตคอนสตรัคชั่นเพราะว่า งานโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ มีเรื่อง safety มีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหมวก เครื่องไม้เครื่องมือเสื้อต่างๆนะครับ ชุดต่างๆ นะครับ ต้องเข้าใจกฎกติกาของงานตัวนี้เรื่อง safety ต่างๆนะครับฮะต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึง พอเข้าใจแล้วเนี่ยทีมงานเราส่วนมากประสบการณ์โรงงานก็เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างเทนช่างเทนเข้าโรงงานมากี่รอบแล้วเนี่ยสองโรงแล้วมั้งสองสามโรงแล้วนะ นะก็จะอย่างนี้ฮะ ก็จะมีประสบการณ์นะครับ ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ฮะก็มาตรฐานค่อนข้างสูงครับฮะเรื่อง safety ต่างๆ ฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตามกฎนะครับ ครับผมฮะก็อุปกรณ์ครบกันทุกคนนะครับ ว่าจะเป็นหมวกนะครับ เสื้อกั๊กนะครับเนี่ยฮะก็จะมีเสื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณ 2 เดือนจบครับ ฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปดำเนินงานก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ